สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องเกษตรมาเหนือเมฆนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาล้างแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผม แบตเตอรี่รถยนต์ ที่สตาร์ทไม่ได้ครับ แต่ยังมีไฟอยู่นะครับผม ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับผม วันนี้มาล้างแบตเตอรี่ลองดูครับผม แบตเตอรี่เก่านะครับผม ที่ใช้งานมาหลายปีแล้ว ก็ได้ดูจากช่อง YouTube มานะครับ จากท่านอาจารย์หลายๆท่านที่ลงคลิปไว้นะครับผม นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับผม มีน้ำร้อนนะครับผม มีน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผม เป็ดนะครับผม มาลองดูครับว่า ล้างแบตเตอรี่แล้วจะใช้งานได้ต่อไปได้หรือไม่ครับผม จะจริงหรือมั่วจะชัวร์หรือไม่มาติดตามชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ เปิดฝานะครับผม เปิดฝาแล้วก็เท น้ำกรดออกนะครับผม แต่ก่อน จะล้างนะครับ ขอแนะนำให้ใส่แมสนะครับผม เพราะว่ากลิ่นฉุนมากเลยครับผม นี่เราก็ได้เติมน้ำร้อนเข้าไปนะครับผม เติมเข้าไปให้เต็มช่องนะครับผม ก็ได้ดูจาก YouTube มานะครับผม ก็ เลยมาลองทำดูนะครับผม ว่าจะ ใช้งานได้อีก ต่อไปหรือไม่นะครับผม มาติดตามชมครับผม ต่อไปก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผม จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม เติมลงไปครับผม กะเอานะครับผม กะประมาณเอา ประมาณหนึ่งฝานะครับผม แบตเตอรี่นี้เป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับผม เป็นแบตเล็กนะครับผม รถยนต์รถเก๋งเล็กนะครับผม ก็ใช้งานมาหลายปีแล้วครับผม สี่ห้า ปีแล้ว พอจะสตาร์ท สตาร์ทไม่ติดนะครับผม ไฟก็ยังมีนะครับผม แต่ไฟมีไม่พอสตาร์ทนะครับผม ก็เลยต้องมาล้างลองดูนะครับผม เราทำการปิดฝานะครับผม ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับผม ก็ได้ดูจาก YouTube มาเหมือนกันนะครับผม มือใหม่ครับผม มาลองทำดู ครับเขย่านะครับผม ปิดฝาแล้วเขย่านะครับ เปิดฝาแล้วก็จะเทน้ำ ทิ้งอีกทีนะครับผม เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยครับจนกว่าน้ำจะ ในหม้อจะสะอาดนะครับผม ทำไปเรื่อยครับ สี่ห้ารอบก็ทำไปครับผม เราใช้น้ำร้อนนะครับผม นี่ครับ ดู สภาพน้ำ ที่ไหลออกมาที่เราล้างไว้ น้ำดำปื้อเลยนะครับผม ต้องล้างกันหลายๆรอบนะครับผม อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผมใส่ถุงมือด้วยยิ่งดีครับผมแต่อันนี้ผมไม่ถนัดนะครับ ก็เลยต้องใช้มือเปล่า ครับคว่ำไว้ครับผมเพื่อที่จะให้น้ำไหลออก ให้หมดนะครับ กลิ่นนี่ขอบอกเลยว่าฉุนมากเลยครับผม ทั้งน้ำกรดทั้งน้ำ ยาล้างห้องน้ำนี่โอ้โหสุดยอดเลย ล้างเสร็จแล้วนะครับผมล้างเสร็จแล้วเราก็มาตากแดดคว่ำตากแดดไว้นะครับผมประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับผม มาถึงขั้นตอนเติมน้ำกรดนะครับผม เราจะเติมน้ำกรดลงไปนะครับผม ค่อยๆเติมนะครับผมค่อยๆเติม ทีละช่องละช่องนะครับผม แบตเตอรี่นี้เราใช้น้ำกรดประมาณสองขวดนะครับผมแล้วก็ น้ำกลั่นประมาณครึ่งขวดนะ เราดูด้วยครับว่า อ่า พอดีไหมไม่ให้เต็มมากเกินไปนะครับเพราะว่าเขาจะมีขีดให้ดูนะครับผม ขีดสองขีดข้างล่างนะครับ พอเติมเสร็จเราก็เอา มาชาร์จนะครับผมชาร์จไฟนะครับผม อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ทำการชาร์จแล้วนะครับผม แบตเตอรี่รุ่นนี้ไม่ต้องเปิดฝาชาร์จนะครับ เพราะว่า ที่ปิด จุกปิดมีช่องระบายนะครับผม ชาร์จได้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วเราก็ จะมาทำการใส่นะครับผม แล้วก็จะลองสตาร์ทดูว่าจะใช้งานได้ไหมครับผม
ดี
ชาร์จเต็มที่แล้ว ลองดู
จะได้จักมือ
จมูก จมูกหรือจ่าครับผม
นึกจากถอดนึกจากถอดขัวไว้ ที่นั้นตัวไม่ระดึงนะตัวไม่น่ายก
ชาร์จมาใหม่ๆนะครับ ลองใช้ดู
ง่ายง่าย
แสดงว่าใช้ได้อยู่